เดอะแอธเลติก สื่อชื่อดังแดนผู้ดีได้ออกมารายงานว่าเรอัล มาดริดกำลังพิจารณาเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโทนี่ โครส และลูก้า โมดริชในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่สัญญาของนักเตะทั้งคู่จะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายน และด้วยอายุของโครสที่ 34 ปี และโมดริชที่ 38 ปี ก็ทำให้มีข่าวว่าราชันชุดขาวอาจจะพิจารณาปล่อยออกจากทีม อย่างไรก็ตาม หลังจากความสำเร็จของสโมสรในฤดูกาลนี้ ด้วยการคว้าแชมป์ลาลีกาและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ นั่นก็ทำให้ทางสโมสรกำลังพิจารณาถึงการเก็บ2แข้งซีเนียร์รายนี้เอาไว้ต่อไป โดยที่ในช่วงก่อนหน้านี้ ลูก้า โมดริชก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากยักษ์ใหญ่ของสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เขาถูกลดบทบาทลงไปในฤดูกาลปัจจุบัน ในขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็บอกว่าโมดริชแจ้งกับสโมสรแล้วว่าเขาอยากจะอยู่กับทีมต่อไปและพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเลย เพราะโมดริชก็เพิ่งปฏิเสธ2ข้อเสนอก้อนโตเพื่อหวังอยู่ช่วยมาดริดต่อไป และหลังจากนั้นทางมาก้าสื่อชั้นนำในสเปนก็ออกมารายงานว่าลูก้า โมดริชได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับเรอัล มาดริดไปแล้วในการขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีกปี โดยเอเย่นต์ของโมดริชก็กล่าวเป็นนัยๆในช่วงวันเสาร์ว่าการต่อสัญญาของนักเตะน่าจะเกิดขึ้นและทุกอย่างก็กำลังลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งทางมาดริดเองก็ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับลูก้า โมดริชรวมไปถึงโทนี่ โครส โดยที่ฟลอเรนติโน เปเรสที่เป็นประธานสโมสรเรอัล มาดริดก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งรายงานจากแดนกระทิงดุก็เสริมอีกว่าโมดริชได้ตอบตกลงข้อเสนอดังกล่าวแล้วนั่นก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อเสนอในแบบเบื้องต้น นอกเหนือจากนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าโทนี่ โครสก็จะเดินรอยตามโมดริชด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับมาดริดเช่นเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าซูเปอร์สตาร์ทั้งสองคนก็น่าจะได้อยู่ช่วยทีมต่อไปในซีซั่นหน้านั่นเองครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ